ไปทางไหนแล้วพี่
เดินขึ้นไป
สวัสดีครับ sunitjo Travel Channel นะครับ
ไม่กลัว
วันนี้ก็ครั้งที่
Travel Channel มีไม่รู้จะกี่คลิปแล้วแบบนี้
100นะครับมาที่นี่นะฮะ ก็ เวลามีนักท่องเที่ยวมาก็สุนิโจจะแนะนำที่นี่ครับเขาเรียกว่า sand dune นะฮะ หรือว่าสันทรายบางเบิดนะครับ ที่นี่จะมีประวัตินะประวัติเนินทรายนะครับ ก็ นี่ครับ เนินทรายบางเบิดชุมพรนะฮะตัวนี้มันจะเกิดขึ้นโดยลมนะครับพัดนะครับตัวนี้จะตั้งอยู่บริเวณบ้านน้ำพุนะครับแล้วก็ ระหว่างบ้านบางเบิดไปถ้ำธงนะครับ ตำบลปากคลองอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะครับ sand dune นะฮะ ที่นี่ก็จะเป็นเส้นทางถนนสาย Scenic Route นะครับหรือว่าถนนเลียบชายฝั่งนะฮะ เป็นถนนสวยงามมีเลนจักรยาน2ข้างทางนะครับ เอ้ยอันนี้ใครคุณอ๋อมิสเตอร์อูอ๋อสวัสดีครับคุณป๊อปคุณฮักเซียนะครับ ฮักเซียนะไม่ใช่ป๊อปเซียป๊อปเซียมาเที่ยวที่แล้วแล้ว ป่าเดินเดิน เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับ
มาพี่ทางไหน
นี่เลยขึ้นนี้
ไป
มาแล้วมา <coughs> โอ้ย
พอได้เหนื่อยอ่ะ
ลุยเลยครับลุยเลย
ที่เปลี่ยนรองเท้ามา
ไปเดินข้างหน้าก่อนเดินข้างหน้าก่อน
แหมก็เขาจะเห็นลูก
<laughs> เดี๋ยวแฟนคลับร้องไห้นะครับไม่เป็นไรครับเราเดินทีหลังดีกว่า <laughs> ใจร้าย อ๋อวันนี้ก็เดินง่ายหน่อยนะครับเพราะว่าฝนตกนะทำให้ทรายมัน
แน่นๆหน่อยนะ
มันแน่นๆนะมันไม่เป็นแบบลื่นๆวันนั้นมาเดินหัวทิ่มตรงนี้แหละครับ เพราะว่าแดดก็ร้อนนะวันนี้อากาศดีนะ
เพราะนั้นเอาไทยไซโยมา ทำรายการ
Sand
จริงแล้วจริง
What is that
การไทยไซโยอ่ะจ๋า ยังไม่ทันเดินเลยเมื่อยนะ
แม่นบ่ล่ะพี่
แมน
มาเกิดแล้ว
ถอดเกือบเลย
ไม่ร้อน
ไม่สูงมากนะครับตรงนี้ก็ ความสูงอยู่ที่ประมาณ กี่เมตรอะ
It's very hard to climb up the sand dune.
50 เมตร 30 เมตรได้นะครับ
อุ้ยตายแล้วลืมพี่รุธ
ฮะ โอ้
ตายแต่ทำไงดี
ให้ใคร
เดินไปทางไหนพี่เดินลงไปทางนู่นเหรอ
เดินเดี๋ยว
ฮัลโหล ก็ถึงรีสอร์ทแล้วเหรอ เล็กลืมเลย รอไหม
พาเพื่อน
รอไหมหรือว่าตอนเย็นเล็กวิ่งเอาไว้ให้
ไปที่ ไม่เขารออะไร
ลืมอยู่
ที่มีแค่มีตังค์มาเฮ้ยเดินไปทางนี้เดินทางนู้นตรงนู้น
ตรง หอบ เขาขึ้นเขา
เนินทราย
ลืมเลยอะพอดีเมื่อกี้มาแล้วก็พอดีเพื่อนนั่งคอยกันอยู่ เห็นไม่เห็นพี่รุธพี่รุธอยู่ไหนเล็กไม่เห็นนะ เพิ่งจะมาขึ้นเองอะพี่รุธรออยู่ก็ได้
ให้ไปเอาใครก่อนได้ไหมอ่ะ
ลืมเลยอะ
เฮ้ยหัวทิ่มนะ
จริงนะ
นี่ครับสวยไหมครับโอ้โห สุดยอดเลยครับ
โอ้
วิวสวย ด้านนู้นจะเป็นทรายให้ละเอียด โอเคนะครับ Sand Dune ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ sunitjo Travel Channel ครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆ